น้ำตาหยดรดลินหมดสิ้นแล้ว เหมือนดวงแก้วแหลกสลายโอ้ใจเอ๋ย อยากจะบอกรักแม่เหมือนอย่างเคย แต่ยามเอ่ยเอื้อนไปไร้คนฟัง อยากกอดแม่แต่ไร้แม่ให้กอด อยากอ้อนออดพอดพร่ำคำหวานหวาน อยากเบียดชิดสนิทใกล้ให้แสนนาน เรียกวันวานคืนกลับอย่าลับเลย ประวัติคุณแม่ทวีจาดเมืองสกุลเดิมอินทศร เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เกิดที่บ้านไทน้ำ อำเภอโพธิ์ทะเล จังหวัดพิจิตร โดยเป็นบุตรคนโต ในจำนวนพี่น้องจำนวนห้าคน โดยมีรายนามดังนี้ หนึ่ง นางทวีจาดเมืองผู้วายชน สอง นายทวินอินทศรเสียชีวิตแล้ว สาม นายสมหวังอินทศรยังมีชีวิตอยู่ สี่ นายเวียงชัยอินทศรยังมีชีวิตอยู่ และห้า นางชม้อยอินทศรเสียชีวิตแล้ว ประวัติด้านการศึกษา คุณแม่ทวีจาดเมือง จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนวัดบ้านไทน้ำ อำเภอโพธิ์ทะเล จังหวัดพิจิตร ด้านครอบครัว คุณแม่ทวีจาดเมือง สมรสกับนายประสิทธิ์จาดเมือง ทั้งสองท่านได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขครองคู่ร่วมกันมาเป็นเวลานานถึง ห้าสิบสี่ ปี จนสามารถที่จะสร้างครอบครัว มีอาชีพที่มั่นคง เป็นปึกแผ่น อยู่ที่บ้านไทน้ำ ณ บ้านเลขที่ สามสิบเจ็ด หมู่ที่สอง ตำบลไทน้ำ อำเภอโพธิ์ทะเล จังหวัดพิจิตร จนถึงปัจจุบันนี้ และคุณพ่อคุณแม่มีบุตรธิดาด้วยกันสามคน โดยมีรายนามดังนี้ หนึ่ง นายวรชนจาดเมือง ประกอบอาชีพรับราชการ สมรสกับนางขวัญดาวจาดเมือง อาชีพรับราชการ มีบุตรจำนวนสองคน สอง นายทวิชจาดเมือง ประกอบอาชีพรับราชการ สมรสกับนางสิริจันทร์จาดเมือง อาชีพรับราชการ มีบุตรหญิงจำนวนสองคน สาม นางทัศนีเงินดี ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว สมรสกับนายสมโชคเงินดี เจ้าของร้านโชคเกษตร และสถานีบริการน้ำมันโชคเกษตร มีบุตรชายจำนวนสองคน คุณแม่ทวีจาดเมือง เป็นแบบอย่างที่ดีในทุกๆด้าน ให้กับลูกๆ คุณแม่ทวี ไม่เคยดุ ไม่เคยด่า ไม่เคยตีลูก แต่ถ้าครั้งใด เมื่อลูกๆของคุณแม่ทำผิด แม่ก็จะร้องไห้ทุกที มีแต่สั่งสอน ให้ลูกเป็นคนดีของสังคม ไม่เอาเปรียบกัน ช่วยกันและดูแลซึ่งกันและกัน แม่ทวีเป็นคนสู้ชีวิต มีความขยันหมั่นเพียร ในการประกอบอาชีพ มีอุปนิสัยใจคอดี เป็นคนอารมณ์ดี พูดจาไพเราะ วางตนเหมาะสม เป็นที่เชื่อถือไว้วางใจ และเป็นที่เคารพนับถือรักใคร่ของญาติมิตร ทางใกล้ชิดและไกล มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต่อญาติพี่น้อง และบุคคลทั่วไป อย่างหาผู้เสมือนมิได้ แม่ทวีจาดเมือง ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในการเป็นพุทธศาสนิกชน นอกจากจะปฏิบัติตนอยู่ในหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา อย่างเคร่งครัดแล้ว แม่ทวียังมีจิตอันเป็นกุศล ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ด้วยการร่วมทำบุญกับวัดต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ และยังเชิญชวนทีมงาน เพื่อนบ้านทำบุญด้วยกันอีกด้วย โดยการสร้างและถวายพระไตรปิฎก พร้อมทั้งถวายพระพุทธรูป ธรรมาสน์ ตู้พระธรรม และอาสนะพระนักพิงของพระภิกษุ โต๊ะหมู่บูชา พร้อมด้วยเชิงเทียนแจกันและกระถางธูปเป็นต้น สร้างถวายจำนวนสามวัด ได้แก่วัดบ้านหนองบัวตำบลไผ่น้ำ วัดบ้านปากรัดตำบลโพทะเล และวัดบ้านทนง ตำบลทนง อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร อีกทั้งเป็นผู้นำในการเลี้ยงทานในงานฝังลูกนิมิตหลายสิบวัดด้วยกัน จนกระทั่งวาระสุดท้ายของคุณแม่ทวี เมื่อช่วงต้นเดือนธันวา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม่ทวีเริ่มปวดปวดหลัง และเจ็บปวดมากขึ้นเรื่อยๆ ลูกๆพร้อมด้วยญาติญาติจึงนำแม่ทวีเข้ารับการรักษา ที่โรงพยาบาลพิจิตร ในวันที่ ยี่สิบสอง เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช
ครับขอขอบพระคุณท่าน
สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า
ต่อท่านเป็นอย่างสูงครับ
จนถึงวันที่หก
ชุดที่แปดขอเรียนเชิญ
เดือนมกราคม
นายประเตือนมีบุญทนายความ
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
และนาย
ช่วงระหว่างรับการรักษา คุณหมอวินิจฉัยว่าคุณแม่มีก้อนเนื้อร้าย ต้องรักษาแบบประคับประคอง จึงทำให้ครอบครัวต้องใจหายไปตามๆกัน ตกใจจนน้ำตาตกใน พูดและทำอะไรไม่ถูก แต่เราต้องอยู่สู้เพื่อแม่ให้มากที่สุด พาแม่กลับมาอยู่บ้าน ลูกๆและหลานๆ ญาติพี่น้อง ต่างช่วยกันดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี จนกระทั่งมาถึงวันอาทิตย์ที่ สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณแม่มีอาการเหนื่อย หอบ ไม่อยากรับประทานอาหาร ร่างกายอ่อนเพลีย ลูกๆพร้อมด้วยญาติๆจึงนำส่งโรงพยาบาลโพทะเล เพื่อทำการรักษาอาการดังกล่าว และสุดท้ายในวันพฤหัสบดีที่ สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสิบสามนาที วันที่แม่มี วันที่แม่มีลมหายใจแผ่วเบา สลับกับลมหายใจลึกและสั้นๆ และได้จากไปอย่างสงบ รวมสิริอายุได้ เจ็ดสิบสาม ปี อย่างความเศร้าโศกเสียใจให้กับลูกๆและหลานๆ พร้อมด้วยญาติพี่น้องทุกคนเป็นอย่างยิ่ง อันพระคุณของแม่นี้มีใดเปรียบ เอาฟ้าเทียบมหาสมุทรสุดไพศาล มิอาจกล่าวได้หมดสุดประมาณ ทั่วโลกขานแม่เป็นเช่นพระพรหม แม่คือผู้ให้กำเนิดบังเกิดบุตร มอบความรักบริสุทธิ์วิเศษสม โอ้แม่จ๋าลูกซึ้งค่าน้ำนม เลือดในอกแม่ผสมกันออกมา เลี้ยงดูลูกจนเติบโตถึงวันนี้ ลูกได้ดีเพราะแม่ไม่หนีหน้า รักของแม่ลูกซาบซึ้งยังตึงตา พระคุณแม่ขอบูชาไว้ในกมล สองมือก้มกราบแนบแทบเท้าแม่ จิตแน่วแน่อุทิศทุนบุญกุศล มอบแด่แม่สุดที่รักผู้วายชน เกิดกี่หนขอเป็นลูกทุกชาติไป ขอให้ดวงวิญญาณแม่มีแต่สุข พ้นบ่วงทุกข์พบกับวันอันสดใส ล่องลอยสู่สวงสวรรค์คลาลัย หมดห่วงใยด้วยผลบุญหนุนนำเทิน